สวัสดีครับทุกคน มาดูลาภลอยกันนะ ไม่ได้เอามาลงสองงวด นะ สองงวดนี่หาซื้อไม่ได้นะครับไปก่อน นี่มาเริ่มใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่กันไปเลย ไม่รู้งวดที่แล้วเข้าหรือไม่เข้านะ มาลองกันใหม่เลย อันนี้1 สิงหาเด้อ หรือใครตามเนาะใบเล็กๆเนี่ย เอาไปก่อนเลย กันลืม งวดนี้เด่นไปที่5นะครับทุกคนนะ สองตัวให้ไปที่8นะ เด่น8นะตรงนี้นะ แค่นี้นะ แล้วก็มีอันนี้ อาจารย์ขาว นี่นะ ลองซื้อมาดูนะครับทุกคน เขาบอกว่าเข้าทุกงวดนะ ให้มา4ตัวเนี่ยแหละครับ20 บาทนะ เด่นบน58ล่าง57นะครับทุกคน เขาให้มาแค่นี้20 บาท เผื่อใครอยากตามเนาะ อาจารย์ขาว มาดูเลย ทีละเลข ทีละเลข อันนี้ หน้าที่2นะครับ ทีละเลขหน้าที่2อันนี้ เลขดารา หน้าที่3ใครที่ตามอยู่เนาะ เสียดายเหมือนกันจากที่ เราเคยตามมาทุกงวดนะทุกคนนะ กระดุดไป2งวดนะ หาซื้อไม่ได้ เน็ตก็ไปทั้งวันทั้งวันเหมือนกันมันไม่เจอไม่มี หามาให้ลาก เริ่มต้นกันใหม่ 1 สิงหานะครับ1 สิงหา นอนมานอนมา วันนี้ เด่นไปที่5 กับ 1นะ จับวาง1 กับ 5มันก็เหมือนกัน5 1 1 5นะ คนตาทิพย์ ฟ้าสั่ง แคปหน้าจอนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเทียบนะครับ ต้องลองงวดหน้านะ โอ้มันสะดุดไป2 งวดแล้วนะ ใครที่ตามหาก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ย้อนเหรียญกลางอากาศนะ ทางวันหน้ามีใบเทียบค่อยว่ากันนะ วันนี้ก็แคปหน้าจอไปก่อน หรือว่าดูผ่านๆไปก่อนก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืม กดติดตาม แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนนะ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะ ภาพบอก119นะ วันนี้แอดชอบตัวนี้นะครับ9889นะครับ ลำลอยฟันธง ลาภลอยปักหลักงวดนี้ให้ไปที่ อะไรเนี่ย7 กับ 2นะ ปักหลักนะ นี่หลัก10 2 7 2นะ จับคู่นี่3 7 2 4นะครับ เบิ้ลก็มี7 7กับ2 2นะครับ เล่น28กับ58 2มันมีตรงไหนไม่มีเลยนี่ หลักหน่วยไม่มีเลย กันไว้ก็ไม่อยู่นะ หน้านี้อย่ามองข้าม แคปหน้าจอไปนะครับ นี่ ส่วนมากแอดตามตรงนี้นะ ตามหน้านี่แอดอะ ตัดเลขดับอย่างเดียว เลขเด่นไว้ทีหลังนะแอดอะ ผมจะตัดให้มันเยอะที่สุดแล้วก็ ค่อยว่ากัน เหมือนงวดที่แล้ว ตัด4 3 2ออกเลย ฝันดี ยาใจคนจร แคปหน้าจอเอานะครับทุกคนนะ เพราะเรายังไม่มีใบเทียบนะต้องรองวดหน้านะครับ ที่เด็ดรับรอย มีอะไร เท่าที่เดินตามมานะเท่าที่ติดตามมานะ หน้านี้ยังไม่เคยเข้านะครับทุกคนนะ เลขแสนเฮง แอดตามตรงนี้มาตั้งนานนะ แต่ดูไป2งวดไม่รู้แอดจะตามยังไง เพราะ10หน่วยมันจะเข้าดีนะอันนี้นะ แต่วันนี้ นี่2345นะครับนี่2348นะครับ แล้วก็หน้านี้ เลขมาวิน นี่ก็แอดตามมาตั้งนาน นะครับตรงนี้นะ มันจะเข้าบ่อย กว่าเพื่อน นะครับ วันนี้ให้เด่นไปที่712นะครับ ใครที่ติดตามก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับ ลาภลอยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมอาจารย์ขาวด้วยนะครับเด่นบนนะครับ58นะครับเด่นล่าง57นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ